มื้อนี้ยายก็สิมาทำคลิปเนาะค่ะเนาะคลิปฮ้อนข้าวเด้อจ้า มันจะเป็นดำๆจั่งซี้ล่ะค่ะนี่เห็นบ่ นี่ หลายอยู่เด้อค่ะนี่ ซั่วสิได้กินเนาะค่ะเนาะ ต้องฮ้อนก่อนเด้อค่ะ เอามาเราก็ต้องฮ้อนก่อนเนาะหม้อตัวนี้10 กว่าปีแล้ว เช็ดหัวสะอาดแห้งแล้วเราก็ใส่ ปั๊บ ที่สุดเพื่อครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิคมเบิ่งสิท่วมหลังมือยายก็เอา เด้อแม่ยาย มื้อนี้ยายก็สิมาทำคลิปเนาะค่ะเนาะคลิปฮ้อนข้าวเด้อจ้า สองน้ำสามน้ำก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ ตาก ไว้ซั้นแหล้ว นี่เนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะสุกแล้ว สุกแล้วยายก็สิให้หุงเพราะว่า ข้าวสุกก็อย่าฟ้าวเนาะค่ะนี่ก็ ท่วมหลังมือเนาะค่ะเนาะ หุงออกมาเลยสิพอดีเด้อค่ะ ฮ้อนจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็มาเก็บกากเนาะค่ะเนาะ เก็บกากจั่งค่อยสิมาได้หุงพี่น้อง เนาะอันเป็นหม้อข้าวเก่าก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าแม่นเขาบ่ทันสุกก็จะเป็นแดงถ้าสุกแล้วเขาจะดีดขึ้นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะให้เขาสุกจักหน่อยก่อนนะคะเนาะ บ่ได้เก็บกาก ซั่วสิได้กินเนาะค่ะเนาะ ต้องฮ้อนก่อนเด้อค่ะ เอามาเราก็ต้องฮ้อนก่อนเนาะต้องหมุนให้เขาแนบเนาะค่ะเนาะนี่ แล้วเราก็มากดสวิตช์ไว้แล้วก็มา ไว้ซั้นแหล้ว มันจะเป็นดำๆจั่งซี้ล่ะค่ะนี่เห็นบ่ นี่ หลายอยู่เด้อค่ะนี่ หม้อตัวนี้10 กว่าปีแล้ว เช็ดหัวสะอาดแห้งแล้วเราก็ใส่ ปั๊บ ไปหุงข้าวกัน แล้วก็ท่าเบิ่งว่า ก็สิงามบ่สิพอดีบ่เนาะค่ะ คอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ยายก็สิหุงเด้อบัดนี้ บ่ยากดอกค่ะ ก่อนสิคนก็ล้างมือให้สะอาดเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังก็ได้ ไปเทอีกก่อน ประมาณ20 นาทีนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหม้อข้าวสุกแล้วค่ะพี่น้อง 20 บ่ได้เก็บกะ นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะสุกแล้ว สุกแล้วยายก็สิให้หุงเพราะว่า ข้าวสุกก็อย่าฟ้าวเนาะค่ะนี่ก็ ก่อนสิหุง ก็ต้องเช็ดออกเช็ดน้ำ ข้างๆก็ บ่ได้เก็บกะ ท่วมหลังมือเนาะค่ะเนาะ หุงออกมาเลยสิพอดีเด้อค่ะ กว่านาทีเนาะค่ะเนาะ ยายคาดว่าเด้นี่ นี่สุกแล้วค่ะ นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะสุกแล้ว สุกแล้วยายก็สิให้หุงเพราะว่า ข้าวสุกก็อย่าฟ้าวเนาะค่ะนี่ก็การหุงข้าวเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิเอามือ คมเบิ่ง เราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่ มื้อนี้ยายก็สิมาทำคลิปเนาะค่ะเนาะคลิปฮ้อนข้าวเด้อจ้า ไว้ซะแล้ว ที่สุดเพื่อครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิคมเบิ่งสิท่วมหลังมือยายก็เอา เด้อแม่ยายเนาะอันเป็นหม้อข้าวเก่าก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าแม่นเขาบ่ทันสุกก็จะเป็นแดงถ้าสุกแล้วเขาจะดีดขึ้นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะให้เขาสุกจักหน่อยก่อนนะคะเนาะ เป็นขึงเนาะค่ะเนาะ ขึงนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้นี่พ่อใหญ่เลาสานให้มาฮ้อน ตักข้าวมาฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ไปเทน้ำถิ้มค่ะ อีกน้ำหนึ่งค่ะอีกน้ำหนึ่ง บัดนี้ยายก็สิหุงเด้อบัดนี้ บ่ยากดอกค่ะเนาะอันเป็นหม้อข้าวเก่าก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าแม่นเขาบ่ทันสุกก็จะเป็นแดงถ้าสุกแล้วเขาจะดีดขึ้นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะให้เขาสุกจักหน่อยก่อนนะคะเนาะหม้อตัวนี้10 กว่าปีแล้ว เช็ดหัวสะอาดแห้งแล้วเราก็ใส่ ปั๊บ ประมาณ20 นาทีนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหม้อข้าวสุกแล้วค่ะพี่น้อง20ฮ้อนจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็มาเก็บกากเนาะค่ะเนาะ เก็บกากจั่งค่อยสิมาได้หุงพี่น้อง ท่วมหลังมือเนาะค่ะเนาะ หุงออกมาเลยสิพอดีเด้อค่ะ หินก็สิ จมเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่นางก็สิไปหุงเด้อค่ะเด้อ ไว้ซะแล้ว ไว้ซะแล้ว เสียบไฟพี่น้อง เสียบไฟ อ่ะ หัวไฟเขาแล้วก็ รอ เก็บกากแล้วก็สิหุง เก็บกากแล้วๆก็มาใส่หม้อเด้อค่ะเด้อบัด ใส่หม้อก็สิ เอาน้ำใส่ล้างจักสองกาก ไว้ซะแล้ว ต้องหมุนให้เขาแนบเนาะค่ะเนาะนี่ แล้วเขาก็มากดสวิตช์ไว้แล้วก็มาหินก็สิ จมเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่นางก็สิไปหุงเด้อค่ะเด้อมัน20 นาทีนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหม้อข้าวสุกแล้วค่ะพี่น้อง20ยายก็เอามือคน มือก็ต้องล้างก่อนเนาะค่ะเนาะไปล้างมือก่อน ล้างมือแล้วก็คนจังซี่ล่ะค่ะ ฮ้อนจังซี่ล่ะค่ะแล้วก็มาเก็บกากเนาะค่ะเนาะ เก็บกากจั่งค่อยสิมาได้หุงพี่น้อง กาก ไว้ซะแล้ว ที่สุดเพื่อครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิคมเบิ่งสิท่วมหลังมือยายก็เอา เด้อแม่ยาย ส่วนสิได้กินเนาะค่ะเนาะ ต้องฮ้อนก่อนนี่ค่ะ เอามาเราก็ต้องฮ้อนก่อนเนาะ ยายก็เอามือคน มือก็ต้องล้างก่อนเนาะค่ะเนาะไปล้างมือก่อน ล้างมือแล้วก็คนจังซี่ล่ะค่ะ ท่วมหลังมือเนาะค่ะเนาะ หุงออกมาเลยสิพอดีเด้อค่ะ ยายก็เอามือคน มือก็ต้องล้างก่อนเนาะค่ะเนาะไปล้างมือก่อน ล้างมือแล้วก็คนจังซี่ล่ะค่ะมัน20 นาทีนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหม้อข้าวสุกแล้วค่ะพี่น้อง20จะให้ซุ่มให้เบิ่ง นี่ยายก็เอามือคุม หลังเขา นี่ค่ะ ท่วม หินก็สิ จมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่นางก็สิไปหุงเด้อค่ะเด้อ เก็บกากแล้วก็สิหุง เก็บกากแล้วแล้วก็มาใส่หม้อเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ใส่หม้อก็สิเอาน้ำใส่ล้างจักสองน้ำหุงข้าวเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิเอามือคมเบิ่ง แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่ ยายก็เอามือคน มือก็ต้องล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ